สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับพ่อใหญ่กีมื้อนี้อยู่ ทางหลังเป็นป่าหญ้าคา ทางด้านหน้าทางพุ้นจะเป็นต้นข้าว มาตัดข้าวครับ ตัดข้าวนะครับพี่น้อง นะครับ ตัดข้าวกำลังงามเลยพี่น้อง ข้าวหว่านนะครับ ข้าวหว่านก็ต้องตัดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออิหยัง เพื่อมีหญ้าปะปนนะครับ เราก็ได้ตัดต้นหญ้าออกนำนะครับ ตัดต้นหญ้าออกนำเนาะ เพื่อทำลายหญ้า บ่ให้หญ้าเกิดขึ้นท่อข้าว ต้นข้าว ต้นหญ้าจะได้บ่สูงทันต้นข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวเพิ่นก็ถอดยอดไวนะครับ ตัดมื้อเดียวก็ขึ้นประมาณจัก 6-7 เซนพี่น้อง เขาจะแทงยอดขึ้นมาประมาณ 7 เซน เพราะว่าหญ้านี่สิขึ้นช้ากว่า เฮาก็อัดน้ำใส่ ถ้ามีน้ำ แต่ว่าตัวนี้หม่องนี้เป็นนาโนนพี่น้อง นาโนนสูงก็เลยน้ำจะขาดแหน่จักหน่อย ถ้าฝั่งใต้ฝั่งพู้นนะครับ เป็นที่ลุ่มนะครับ น้ำจะมีคู่ไฮ่ น้ำจะมีเบิดคู่ไฮ่ครับพี่น้อง ตัดหญ้าก็เพื่อ ตัดข้าวก็เพื่อเพิ่มผลผลิตก็แม่นนะครับ เฮ็ดให้ฮวงเพิ่นใหญ่นะครับ ถ้าเฮาบ่ตัดซะเลยนะครับ ก็มีฮวงอยู่แต่ว่าสิบ่งามนะครับ ต่อไปหนักทางปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลายขึ้น อันนี้เฮาตัดใบข้าวลงนี่ครับ เฮาบ่ได้เอาไปใส่ครับ ปล่อยให้เพิ่นเน่า เพิ่นเป็นปุ๋ยนะครับ เพิ่นจะเป็นปุ๋ย ข้าวเฮาก็สิงามนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็สิใบบ่หลาย ใบบ่หลาย ใบข้าวก็สิบ่หลายนะครับ เวลาเพิ่นออกฮวง ตั้งท้องออกฮวงนะครับ เพิ่นก็โอกาสที่จะรับแสงจากดวงอาทิตย์เนาะ จะรับแสงอาทิตย์นี่จะมีหลายกว่านะครับ แล้วก็แสงที่ทะลุลงไปข้างล่างได้ เทิงดินได้ หลายกว่าเฮาบ่ตัดนะครับ แต่มันก็มีหลายพื้นที่นะครับ แล้วเฮาก็ต่างพื้นที่กันเนาะ บางพื้นที่เพิ่นก็บ่ตัด คือทางหลายพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้ตัดเด้พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ตัด เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเอา แถวบ้านผม อีสานบ้านผมนี่ ตัดครับ โดยเฉพาะอำเภอนาตาลนี่คือตัดนะครับ ผมอยู่อำเภอนาตาล อุบลราชธานีนะครับพี่น้อง ก็คือตัด บัดนี้ตัดก็คือตัดกกข้าวนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตก็ว่าแม่น เพื่อบ่ให้หญ้าเกิดขึ้นทัน ก็อันเดียวกันล่ะครับ หญ้าเกิดบ่ทันก็ใบต้นข้าวเฮาก็สามารถได้อาหาร ได้รับแสงมากมายนะครับ สามารถปรุงสังเคราะห์แสงไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงฮวงเนาะ ให้มันเจริญเติบโตงอกงามสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนนี้มันก็เดือนสิงหาเนาะ พายุเข้าคาดว่า เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อแล้วนะครับ แฮงแน่ค่อยแน่ บางหม่องก็ลงเม็ดปรอยๆ นะครับ อยู่บ้านผมเอิ้นฝนตกรินพี่น้อง อยู่บ้านผมเอิ้นฝนตกรินเพิ่นว่านะครับ ลงเม็ดปรอยๆ ภาษากลางเพิ่นว่าลงเม็ดปรอยๆ ตอนไปทำงานอยู่ทางภาคใต้ไปเฮ็ดสะพาน ฝนตกเฮ็ดบ่ได้ ลูกน้องก็แล่นเข้าไปหลบอยู่ฮ่มแล้วเนาะ ฝนตกมันเปียกเนาะ เถ้าแก่โทรมา ลูกพี่ว่า ทำงานไม่ได้เลยครับนาย ว่าซั่น เอาลูกน้องก็ผูดเข้าผูดออกอยู่ ว่าซั่น ว่า เถ้าแก่ว่าอะไรวะ ผูดเข้าผูดออก ว่าซั่น <laughs> สิว่าหลบเข้าหลบออก หลบฝนหั้นนะ ลาวก็เว้าบ่ซัด เดี๋ยวครับพี่น้อง พอดีมาตัดหญ้าไปพ้อฮังมิม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ฮังใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับฮังมิมครับ มาตัดข้าวมาพ้อฮังมิม สมัยยังน้อย ได้มา พ่อแม่ได้มาเอาไปจ้ำข้าว เฮ็ดเป็นกับข้าว เฮ็ดเป็นกับข้าว แซ่บญาติกันกิน สมัยแต่กี้อาหารการกินก็หลาย หลายก็คือบ่หลาย คือกบเขียดนี่สามารถไปหานำหนองน้อยๆ ตามป่าตามนี่ หนองละ 10 โต 20 โตได้เบิดครับ กบโตใหญ่ครับ เอามาก็มาต้ม มาป่น มาตามธรรมชาติ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็อิ่มอยู่นะครับ ป่นใส่ ป่นแล้วกินกับหมากแตง แตงไทยเฮานี่ล่ะ บัดทีนี้ข้าวไผบ่หลายพี่น้อง ข้าวบ่หลาย บ่มีปุ๋ย บ่มีปุ๋ย บ่มีอาหารเสริมคือคุมื้อนี้ ข้าวเฮ็ดตามแบบธรรมชาติ ได้ปีหนึ่งก็บ่กี่สอบนะครับ บ่กี่สอบ บางเทื่อกินข้าวมื้อละสอง วันละสองครั้งนะครับ เดี๋ยวแม่เพิ่นบินอยู่ครับ แม่เพิ่นบินวนอยู่ แม่เพิ่นบินวนอยู่ เดี๋ยวผม คาดว่าจะเป็นหัวหนาม คาดว่าจะได้หัวหนามแล้วพี่น้อง พอเป็นฮังแล้วครับ สีเหลืองแล้วครับ ทางใน เห็นไหมครับพี่น้อง สีเหลืองแล้ว นี่ครับ น่าจะ อ๋อ กำลังสิใส่ลูก กำลังสิใส่ลูกครับพี่น้อง เพิ่นฮู้ตัวครับ เพิ่นฮู้ บ่คือเผิ้งครับ แต่ถ้ามีเผิ้งกำพร้าอยู่นำก็อันตรายคือกันนะครับ เพิ่นสิแล่นมาหาเฮาเลยนะครับ มีแต่มิมนี่ มีแต่มิม เพิ่นก็ นี่แม่เพิ่นบินเข้าบินออกอยู่ครับนี่ บินเข้าบินออกอยู่พี่น้อง มาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เพิ่นฮู้ครับ เพิ่นใจดีนะครับ ผมก็มาพ้อก็บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอก แต่ว่าเอามาให้โชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จะได้ครับพี่น้อง เอามื้อนี้กับบ่มีแนวอื่นมาปลูกมาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มาชมไร่นา มาชม ข้าวหม่องตัดแล้วก็มาชมหญ้าคาเนาะแล้วก็มีมหางมีมนี่แหละ นะครับแชร์พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีแล้วก็ สุขุสุขคน ฝากติดตามพ่อใหญ่กิkonpataibanได้เด้อครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่ครับสวัสดีครับ